ครับสวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC สุขุสุคนนะครับเด้อมื้อนี้อาจารย์สมหวังก็ได้มาสถานที่วัดป่า ปัญญาธรรมนะครับบ้านโคกล่ามตำบลบุงแก้วอำเภอโนนสาดจังหวัดอุดรธานีนะครับมื้อนี้ก็ ด้วยพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์นะเพิ่นได้จัดงานนะฮะ ให้กับ ผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้วนะครับอยู่สถานที่ วัดป่า ปัญญาธรรมนะครับวัดป่าปัญญาธรรม บ้านโคกล่ามเฮานะครับ ครับ มากันหลายครับ เพราะว่าผู้ดีมารวมบุญรวมกุศล ครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับเด้อบรรยากาศประเพณีไทยเฮาสงกรานต์ ครับ ครับเป็นบรรยากาศนะครับเด้อพ่อพี่น้อง ครับนี่ก็คือเป็นประเพณีสงกรานต์ปีใหม่เนาะครับเนาะพ่อพี่น้อง ก็สิได้เห็นบรรยากาศนะครับ ที่วัดป่าปัญญาธรรมนะครับเมื่อก่อนก็บ่ได้มีหยังอยู่ที่วัดที่ว่าแต่ตอนนี้ก็เป็นอนุสงส์ผลบุญนะครับ หลายคนที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลได้มาสร้างวัดป่าปัญญาธรรม ผมสมหวังก็ขอขอบบุญขอบคุณสุขุสุคนนะครับ
ก็ดีต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดีต่อคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอจงอโหสิกรรมนำเสียซึ่งโทษขออย่าให้ข้าทั้งหลายเป็นบาปเป็นกรรมก็ข้าเถิด สาธุพุทธบูชาเตชะวันตาธรรมบูชาปัญญวันตา สังฆบูชาโภควันตายังยังยาตินิคเมราชฐานโยสัพพะปูชิโตโหตุ สัพพะโสขีภวันตุเต สาธุอิมินาสกาเลนะ ธังพุทธังอภิปุ
ปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา
อะระ
หังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวาก
ขาโตภะคะวตาธัมโม ธั มมังนะมัสสามิ
สาธุมายังพันเต วิสุง
วิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนัสสห
ปัญจ
ศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนัสสห
ปัญจ
ศีลานิยาจามะ อาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ตั้งจิตตั้งใจเด้อของเราทุกคน วันนี้วันที่ 15 เมษายน 2566 แรม 10 ค่ำเดือน 5 พวกเขาทั้งหลายนำข้าวปลาอาหารอาหารคาว รวมทั้งดอกไม้ธูปเทียน เข้ามาไหว้พระสมาทานศีล เพื่อที่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานอย่างสนิทจิตสหาย ช่วงนี้มันเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ ก็ตามประเพณีผู้เฒ่าผู้แก่ แล้วก็มากราบมาไหว้พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง เฮาสมาทานศีลให้จิตใจเฮาสะอาด แล้วก็กล่าวคำให้ทาน ข้าวปลาอาหารบ้านเฮา เฮาจะสำเร็จผลดังที่เจ้าเจตนา เพราะฉะนั้นเฮาตั้งจิตตั้งใจให้ทุกคนเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สะระณัง คัจฉา มิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉา มิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉา มิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมานังนิธิตัง
สาธุอมะพันเต
ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนา ทานา เวรมณี สิกขา ปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กา เมสุ เม ชาจารา เวรมณี สิกขา ปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณี สิกขา ปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรา เมรยมัชฌะปะมา ทัฏฐา นา เวรมณี สิกขา ปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขา ปทานิ สี เรนะสุขติงยันติ
สาธุ
สี เรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สี เรนะนิพุติงยันติ ตัสสมา สีรังวิโส ทา เย
สาธุ
ริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังบุตโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเว ทิตังโพ วิญโย หิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โอ ชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสา มีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิดังจตาริปุริสายุคา นิอันทปุริสบุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสส ติ พหุงสหัส สมภินิมิตาสาวทันตังภริเมขรังโอทิตาโค รัสเสนามารังภานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโนตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิมาราติเรกามภิโยทิตาสัมภารันเตงโหรัมปนารวะกมังกมทันทยังขังขันเตสุทันตวิธินาชิตวามุนินโนตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานินาราคิริงขชวรังอติมันตพุทธ